พระสงฆ์ผู้เจริญ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ประโยชน์ เพื่อความสุขค่ะ
ถ่ายรูป
สาธุค่ะค่ะขอบคุณคุณพี่เอนนี่ค่ะ คุณพี่เอนนี่ตัวแทนแม่บ้าน
เอาเออ
วางบนพานเลยนะคะสาธุขอเชิญคุณแพนซี
ร้อนอยู่ร้อนอยู่มากเท่าไหร่
พระอาจารย์ผ้าเมื่อตะกี้นี้เดิมเป็นสีอะไรคะ
สีขาว
เป็นสีขาว
ที่อยู่บนที่สวมเมื่อกี้
น้ำอะไรคะอันนี้
หมอไม่น้ำน้ำนั่นแหละน้ำต้มน้ำร้อนมาแล้วก็ย้อมน้ำร้อน
อ๋อ เป็นสีขาวก่อนที่ได้มาใช่ไหมคะแล้วก็ใส่สี
อืมแล้วก็ใส่สี
อันนี้เป็นสีธรรมชาติเหรอเจ้าคะ
สีไม่ของสีเคมีของเยอรมันนี่แหละ
ค่ะ ที่เป็นสีเนี่ยนะคะ
อืมย้อมให้มันได้สี
ค่ะ
มีสีเหลืองแล้วก็สีแก่นขนุนสี
ผสมกัน สีแก่งขนุน
แล้วก็สีเหลืองทอง
ผสมกันเหรอเจ้าคะ
ใช่
แล้วก็
ให้มันได้ให้มันได้สีกรักเป็นสีกรัก
สีกระอ๋อ แล้วแล้วต้องย้อมกี่ผืนเจ้าคะ
คืนเดียวจะให้อาจารย์คลองตอนเย็นจะทำพิธีตอนเย็นนั่น
ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปปั่นให้แห้ง
ใช่ปั่นแล้วก็รีดให้ท่านแล้วก็ ท่านก็ไปอธิษฐาน
ค่ะ
แล้วก็จะพระก็จะร่วมอนุโมทนาตอนตอนเย็นสักหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งนี่แหละประมาณนี้เอาเร็วๆหน่อย
อ๋อ ค่ะก็คนจะ <laughs> ไม่อยู่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ชม
ตามจริงตามจริงมันต้องเอาผ้ามาวัดแล้วมาตัด เย็บมาย้อม
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเสียเวลา ปีที่แล้วนี่เกือบห้าทุ่มกว่าจะเสร็จ
ค่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวก็เสร็จใช่ไหมเจ้าคะ
อันนี้ ใช่ปีนี้ตมาเลยตัดมาก่อนแล้วเหลือเหลือไว้นี่หน่อยให้เขาเย็บ
อ๋อ อันนี้เป็นส่วนจีวรหรือสบงหรือยังไงคะ
สบง
แค่เปลี่ยนสบงเฉย
ถ้าจีวรมันใหญ่ไปมันทำไม่เสร็จวันเดียว
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องครองไม่เกินเที่ยงคืนคืนนี้ ถ้าเลยเที่ยงคืนก็ไม่ไม่ไม่เป็น
ไม่ได้แล้ว แต่ทีนี้ว่าในวิธีการที่ทำแบบอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ว่าเป็นเพราะธรรมยุตหรือเปล่าคะเพราะว่าที่
ใช่ ตัดเย็บย้อมเนี่ยเออกฐินก็จะตัดทุกทุกทุกวัด
เพราะว่าโยมไม่เคยเห็นเลย
สายวัดป่า
เพราะว่าที่อื่นก็
สายวัดป่าจะตัดเย็บย้อม
คลองเปลี่ยน ค่ะ
บ้านเรานี่ก็จะถวายกฐินตอนเช้ามันตัดเย็บเสร็จเร็วนะ
ค่ะ
อยู่นี่มันถวายบันบ่ายแล้วก็จะตัดเย็บแต่ปีที่แล้วก็จะเย็บเสร็จก็ได้กรานเกือบห้าทุ่ม
ค่ะ
จากมันจากอย่างนี้มันมันเย็บยากด้วย
ก็ความจริงแล้วพิธีนี่สั้นมากเลย
หุนากังคติ อากังคา
ในวิธีการตรงนี้ อันนี้ยาวเลยนะคะกว่าจะเสร็จ และอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเจ้าคะย้อม
ยังจะย้อมอีกรอบหนึ่งอยู่มันไม่ได้ยังไม่ได้
อ๋อเพื่อให้สีมันติด
ใช่สีมันยังไม่สวยดีเท่าไหร่แต่ก็สวยแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่
ค่ะ
แต่มาจะย้อมให้มันนี่สักรอบหนึ่งมันเป็นแค่รับปั่นนี่นะปั้นมันทำมันแห้งมาเป็นสีนี่
อ๋อค่ะ ตอนนี้มันยังเปียกอยู่ค่ะ
เปียกอยู่ แต่ว่าจะย้อมเติมนิดหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าใช้ไปเราซักมันจะจางลงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอ๋อ
ย้อมให้มันสีอยู่นานๆหน่อย
ค่ะ
ต้องย้อมน้ำร้อน น้ำมันไม่ร้อนมากก็เลย
วิธีการอย่างนี้เรียกว่าอะไรนะคะพระอาจารย์
ย้อม
กราน
กรานย้อมผ้ากรานกฐินนะผ้ากฐิน
ย้อมผ้ากรานกฐิน และที่เมืองไทยก็ทำอย่างนี้เหรอเจ้าคะเป็นเฉพาะของพระธรรมยุต
ใช่ใช่ อ่าสายวัด สายวัดป่าจะทำสายวัดบ้านมหานิกายเขาไม่ค่อยจะทำเขาจะเอาสำเร็จเลยง่ายดี
ค่ะ แล้วอย่างนี้เราไม่มีขายสำเร็จบ้างเหรอคะของธรรมยุต
นี่ นี่แต่ว่าใช้ไม่ได้ใช้ไง ที่ผ้านั้นมีสำเร็จหมดเลยแต่ว่าไม่ใช้ไงไม่ถูกต้องตามวินัย ต้องตัดเย็บย้อมภายในวันเดียว
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วก็เขาทำเหมือนนี้ แต่ก่อนก็ปั่นฝ้ายวันเลยนะวันกฐินนี่คนปั่นก็ปั่นเลยใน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 สมัยพุทธกาลในพุทธเจ้าน่ะ เอาฝ้ายมาแล้วก็ปั่นคนปั่นก็ปั่นคนทอก็ทอ คนเย็บก็เย็บให้เสร็จในวันเดียว
โอ้โฮค่ะ
อ่าให้มันถูกวิธีนะแต่นี่ก็เราหาผ้าขาวมาแล้วก็ตัด เสร็จจากพิธีถวายกฐินแล้วก็เอามามาวัดแล้วก็ตัด
เจ้าค่ะ
เย็บแล้วก็ย้อม ถ้าทำหนึ่งแต่ปีที่แล้วมันสี่ทุ่มมันนานมันดึกโยมอยู่ดึกนะห้าทุ่มเกือบห้าทุ่มกว่าจะได้กรานโยมโยมอยากดูแต่ว่ามันอยู่ดึกไง อันนี้เลยเย็บมาจากนู่นแล้วเหลือไว้ อย่างละคืบละคืบห้าหกที่แล้วก็ เย็บต่อไปเลย ลัดเอา
สาธุ
ทำพิธีลัดเอา